การที่โดนฟ้าผ่าท่านน่ะเคยสัญญากับองค์มเหสีไว้ว่าท่านเนี่ยจะไม่รักใครอีก สวัสดีค่ะอาจารย์ฟ้าใสนะคะ อาจารย์อยู่ที่วัดมิ่งเมืองนะคะ วัดนี้นะคะถือว่าเป็นวัดประจำจังหวัดมีเรื่องราวนะคะ หรือว่าเจ้านายเก่าหรือว่ากษัตริย์นะคะ โดยที่เป็นวัดของแม่อ้วจอมมิ่งเมืองนะซึ่งถือว่าเป็นพระมารดานะคะของพระเจ้าเมงราย และอาจารย์นะคะก็มาสักการะบูชานะคะ ก็คือตั้งใจมากราบราชวงศ์ของพระเจ้าเมงรายนะคะ หรือพระเจ้ามังราย ด้วยเหตุคือเคยฝันแล้วก็ฝันเห็นวัดนี้ค่ะยังไม่เคยมานะฝันแล้วก็เลยได้มาค่ะ จริงๆแล้วเนี่ยถ้าตั้งใจมากราบก็คือมากราบแม่อ้วมิ่งเมืองนะคะ ซึ่งเป็นพระมเหสีของพระองค์ค่ะ พระเจ้าเมงรายนะคะ ท่านเนี่ยเสียชีวิตด้วยการที่โดนฟ้าผ่านะคะ การที่โดนฟ้าผ่าท่านน่ะเคยสัญญากับองค์มเหสีไว้นะคะ ว่าท่านเนี่ยจะไม่รักใครอีก เมื่อหลังจากนั้นนะคะ พอท่านครองรักกันแล้วก็มีลูกด้วยกันแล้วนะคะ ท่านนะคะได้ไปเจอพระนางอุสาปายโคนะคะ ซึ่งเป็นพระเทวีองค์ที่สองแม่อ้วมิ่งเมืองเนี่ยท่านก็ถือว่าเลิกกับพระเจ้าเมงรายนะคะ แล้วก็มาบวชอยู่ที่นี่ค่ะ บวชอยู่ที่นี่นะคะ แต่จริงๆเนี่ยท่านนะไม่ได้มีปัญหาอะไรนะคะ กับพระนางอุปาสายโคนะคะ แต่ถือว่าเป็นพระเทวีองค์ที่สองค่ะ มีอยู่วันหนึ่งนะคะเขาก็สันนิษฐานกันว่าท่านเนี่ยก็ออกมาแล้วก็ยอมให้ฟ้าผ่าท่าน ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยสัญลักษณ์ที่โดนฟ้าผ่าเนี่ยอยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่นะคะ อาจารย์เนี่ยก็อาจจะมีความรู้สึกลึกซึ้งเหตุผลก็คือเพราะว่าได้ฝันถึงนะคะ ก็เลยได้มา วันนี้ก็เลยเอาลูกปัดที่เป็นไข่มุกนะคะ มาถวาย ไหนๆก็มาเชียงรายแล้วนะคะ ไม่มาวัดมิ่งเมืองไม่ได้ค่ะ แล้วที่นี่ค่ะก็สวยงามมาก ซึ่งพระนางอุปาสายะโคเนี่ยท่านก็เป็นผู้ที่บูรณะวัดศรีมิ่งเมืองนี้นะคะ ให้สวยงดงาม แล้วก็สวยงามจริงๆนะคะ เดี๋ยวยังไงก็เดี๋ยวจะถ่ายบรรยากาศให้ดูค่ะ